ห้านาทีมีหูได้ไม่ต้องง้อหม้อ ด้วยความที่เราอ่ะเป็น home baker นะคะแล้วเตาอบที่บ้านของเรา มันก็จะเป็น built-in oven ปกติ หรือแม้กระทั่งเป็นเตาติ้งหรือว่าเป็น deck oven ปกตินะคะ ในการที่เราทำพวกขนมปังพวก sourdough หรือว่าตัวที่เป็นขนมปังที่เป็นเปลือกแข็งทั้งหลายเนี่ยเราต้องการช่วง ยี่สิบ นาทีแรกนะคะ ให้มันเกิด steam เพื่อที่ว่าจะได้เกิดการฟูที่เขาเรียกว่า oven spring อะค่ะของตัว sourdough นะคะ แล้วโดยปกติเนี่ยที่เขาแนะนำกันนะคะ ในกลุ่มของคนที่อยู่ในชุมชนพวกคนที่เขาทำ sourdough ทั่วโลกนะคะเขาก็จะรู้จักวิธีการอบที่เขาเรียกว่า Dutch oven นะคะก็คือใช้พวกหม้อเหล็กประมาณนี้ค่ะคือจะเป็นหม้อเหล็กหล่อซึ่งจะแบบหนักมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ใช้หม้อเหล็กหล่อเราก็จะใช้เป็นหม้อแก้วที่ทนความร้อนนะคะ ที่มันจะไว้ครอบในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของการอบเพื่อที่ให้เขาเกิด oven spring คือดีดตัวสูงขึ้นมา แล้วก็เกิดหูที่เขาเรียกว่า ears ในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าด้วยความที่แบกหม้อบ่อยๆ ก็ไม่ไหวนะคะ กล้ามก็ขึ้นแบบเหนื่อยมากเลยค่ะโดยเฉพาะตอนที่เราแบบทำเยอะๆ ในปริมาณเยอะๆเนี่ยการที่ถ้าเราใช้หม้อหนักๆ อย่างเงี้ยเราก็จะเหนื่อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาวิธีนะคะ ซึ่งต้องขอขอบพระคุณคนที่เป็น home baker จากที่อังกฤษนะคะ IG ของเขาไปตามกันได้นะคะเขาชื่ออ่านว่า Sourly นะคะ คือคนคนนี้เป็น baker ที่เขาอยู่อังกฤษ แล้วเขาก็แนะนำเทคนิคที่เรียกว่า five minute score แล้วเราเองอ่ะเราดูเขาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลย เพราะว่าโดยปกติเราพยายามอบเรืออยู่เพราะว่าออเดอร์ของเราเนี่ยทำทีนึงอ่ะอาทิตย์หนึ่งอ่ะเกือบเกือบสองร้อยก้อน เพราะฉะนั้นให้แบก แบกหม้ออย่างนี้ไม่ไหวค่ะ ดิฉันเหนื่อยแล้วดิฉันสูงสูงวัยดิฉันก็เลยไม่ไม่ต้องการไม่ต้องการที่จะทำอะไรงานหนัก แล้วพอเราเจอเทคนิคเขาอะต้องขอบคุณเขามากๆเลยเขาน่ารักมากเลย คือเราอะ ดี เอ็ม ไปหาเขาเลยนะว่าคุณอบยังไงนะคะ ก็คือส่ง message ไปถามเลยว่าวิธีการอบอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่นะเขาก็ใจดีมากเลยก็ตอบเรามาด้วยนะเขาเองอะก็โน้ตมาด้วยว่าเทคนิคการอบของเตาอบแต่ละคนอะมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งเราก็เข้าใจกันเลยค่ะ เพราะว่าเตาอบไม่เหมือนกันสูตรไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะไปเอาตามเขาเด๊ะๆไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราเอาแค่คอนเซปต์ไอเดียของเขานะคะ ที่แน่ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า five minutes score ทำอะไรกันบ้างนะคะ หลักการง่ายๆก็คือว่าตอนแรกพอเราคว่ำโดออกมาที่ถาดแล้วนะคะ ก็คือเราจะไม่ทำอะไรกับเขาทั้งสิ้นนะคะ เราจะอบเขาเลย เราจะไม่ฉีดสเปรย์ไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือเอาไปอบเข้าเตาอบนะคะณอุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ห้านาทีก่อนนะคะ พอครบ ห้า นาทีปุ๊บเอาออกมาแล้วค่อยกรีด หลังจากกรีดแล้วอะค่ะ ตอนนี้เราสเปรย์น้ำเข้าที่โดได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปอบต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้หลังจาก ยี่สิบ นาทีแรกอะหมายถึง ห้าบวกสิบห้า แล้วหลังจาก ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละคนแล้วนะคะ เทคนิคของแต่ละคนว่าต้องการอบที่อุณหภูมิเท่าไหร่ แต่ว่าของเราอะอย่างของเราเป็น sourdough นะคะ ไซส์ของที่โรงเรียนทำเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หกร้อยหกสิบ กรัมโดยประมาณนะคะ พอเราอบเนี่ยพอเราลดไฟหลังจาก ยี่สิบ นาทีเราจะลดไฟเหลือประมาณแค่ สองร้อย องศานะคะ ไฟบนเนี่ยสองร้อย องศา ไฟล่างอาจจะเหลือสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเอ่อเราอบเป็นแบบ deck oven นะคะ แล้วก็อบต่อประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตามอุณหภูมิที่เราต้องการตามเตาอบของเรานะคะ อย่าไปตามตามนี้เป๊ะๆนะคะ แต่ว่าพอเป็นไอเดียไกลๆค่ะ สรุปก็คือ ห้า นาทีแรกเอาออกมากรีดนะคะ เอากลับเข้าไปฉีดฉีดฉีดสเปรย์นะคะ แล้วก็อีก สิบห้า นาทีก็ยังเป็นอุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศาอยู่ แต่พอครบแล้วปุ๊บลดอุณหภูมิเหลือ สองร้อย บางคนอาจจะเหลือ สองร้อยยี่สิบ ก็ได้แล้วแต่นะคะ ลดอุณหภูมิไฟบนเหลือ สองร้อย ไฟล่างเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บางคนเนี่ยไม่มีเตาอบที่แยกไฟบนไฟล่างได้ก็ลองดูนะคะว่าอาจจะแบบ สองร้อย ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาแห้งพอดีเลย ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องยกหม้อนะคะ ปาดเหงื่อคือแบบว่าวิธีการนี้มันก็คือจะ save เราด้วย เพราะว่าเวลาเรายื่นยกอะไรเข้ามาเนี่ยก็คือจะอาจจะมีแบบว่าได้รับอุบัติเหตุได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอบให้ดูนะคะว่าถ้าใช้ built-in oven ก็คือเตาอบที่เป็นเตาอบแบบบ้านเนี่ยอบยังไงนะคะ ตอนนี้ถ้าจะต้องกรีดลายใหญ่อะเราจะกรีดหลัง ห้า นาที แต่กรณีว่าต้องการมีลวดลายมากไปกว่าเดิมนะคะ แล้วกรีดลายที่เป็นลายตื้นๆเนี่ยจะต้องกรีดก่อนเข้าเตาอบนะคะ ครบ ห้า นาทีแล้วเอาออกมานะคะ กรีดนะคะ อันนี้จะเป็นรอยใหญ่ สามสิบ องศานะคะ กรีดเลยลึกๆกรีดหนึ่งรอบก่อน ได้อีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้เทคนิคที่เราชอบกรีดเอง เราจะวางมีดนอนหน่อยนะคะ แล้วเข้าไปข้างใต้ ขออีกหนึ่งรอบค่ะ ชึบ พอแล้ว แล้วก็ตอนนี้สเปรย์ สเปรย์โดเลยนะคะ ให้ทั่ว แล้วอบต่อนะคะ ไฟ สองร้อยห้าสิบ เนี่ย อีก สิบห้า นาทีค่ะ นี่นะคะพอออกมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ มันจะโดนมันจะดีดเด้งนะคะ อันเนี้ยจุดตรงเนี้ยที่เหล่า baker เขาเรียกกันว่า ears นะคะ ก็คือแปลว่าหูนั่นเองนะคะ อันเนี้ยมันเป็นความโรคจิตของ baker ค่ะ จริง ๆ แล้วไม่ต้องไปแคร์หูอะไรเยอะแยะนะคะ ขอให้ทำขนมปังออกมาเนี่ยอร่อยถูกใจเราก็พอนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะชี้ให้ดูว่าอันนี้เขาเรียกว่า oven spring นะคะว่ามันดีดเด้งขึ้นมาตรงนี้เรียกว่าหูนะคะ แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเวลาทำ sourdough เราไม่ต้องไปนั่งแคร์หูมากมายนะคะ แต่สิ่งที่เราอยากได้เราอยากได้ open crumb หมายถึงว่าการทำวิธีแบบนี้ มันจะดีตรงที่ว่าเราจะได้รูโพรงที่เยอะนะคะ ใหญ่และเยอะเพราะว่ามันเหมือนตอนช่วงตอนแรกก่อนที่เราจะไปกรีดเขาเนี่ยเขาได้มีการฟูโดนความร้อนแล้วมีลมมีอากาศเข้าไปเรียบร้อยเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า ขนมปังที่ได้มา มันจะจะจะโปร่งแล้วก็เบานะคะ ออกมาเนี่ยกินอร่อยเลยเวลาเอาไปปิ้งนะ เอาไป toast เนี่ยออกมาอร่อยมากนะคะ ถ้าอยากติดตามนะคะ สาระดีๆ เทคนิคดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ช่อง Fooded Co ด้วยนะคะ